มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่
ต้มไก่ซะแหละครับมื้อนี้ไก่เฮาเลี้ยงไว้นี่ล่ะนี่ครับ เอาไปให้ป้าแล้ว
มันขาเป๋มันเหยียบมันเหยียบ
ขอไผซอยบ่
เอากอไผ่ทางนั้นมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นอยากไล่มาดูพ่อใหญ่ไล่มาทางนี้
เห็นบ่ออก เราเห็นแล้วลงมัน
โอ้บ้าคือหยาขาวคือตัวงาม
ครับคุณนะฟังคุณนะว่า
มาเยอะ หกสิบโลสโนป้า
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ ครับ ตื่นขึ้นบ่ได้ไปไสแล้วครับวนเวียนแต่อยู่ น้ำไก่กับเป็ดน้ำเป็ดครับพี่น้องบัดนี้
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ปอมยากนำลูกน้อย
บ่แม่นเพราะว่ามันวิดฝนแล้ว
อืม
ถ้าเฮาบ่ล้อมไว้นี่มันสิไปเข้าสวนเพิ่นนี่ผม
พ่อใหญ่
ลุงเราอาจสิปลูกผักบัดนี้
เออ
อาจได้ปลูกผักปลูกแตง คือเฮาเฮ็ดอิหยังขึ้นอย่าให้เดือดร้อน คนใกล้กัน
เออ
มันตื่นตั้งแต่ตีหกพุ่นนี่นี่
เออ
ตื่นก่อนคนเหรอ
เออมันได้แล้วอยู่เนี่ย
จ้ะ
แต่ว่าก็ให้สถานที่เพิ่นกว้างอยู่ดิ
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่
ต้มไก่ซะแหละครับมื้อนี้
ต้มไก่พี่น้อง
ว่าไก่จะไก่เฮาเลี้ยงไว้นี่ล่ะ
เหลืองงามงาม
เจ้าก็มาถามซื้อครับครับ ปัญญามขอไปเฮียนเพิ่นว่าถ้าเหม็นแต่ขี้ไก่เพิ่นว่า
เออ
โอ้ยแต่ขี้คนยังเหม็นกับกูนี่ตัวสดกว่าใจให้เนาะ
น้องตัวเหลืองงาม
นี่ล่ะเอาแล้วครับ
เฮ็ดแนวกินพ่อใหญ่ปอมสิพาไปเบิ่งหยังก่อน
ขามสมบ่มีตัวบ่แม่นบ่ต้นหนึงมันตัว
เออ
น้ำคุณโอ้ยจังหน่อย
เออ
ไปเบิ่งทาง ไปไปเบิ่งครับท่านแล้วท่านทัวอยู่
ให้พ่อสุกเฮ็ดแนวกินท่าพี่น้อง
นั่นนี่ยังกันกองกันจุ่มกึ่มอยู่นี่
แดงพ่อสุกเข้าไปเมื่อเช้าเมื่อวานเฮาเบิ่งบ่ทันได้สุก
มันหล่นแตกแล้ว
มื้อนี้สุกอีกแล้ว
แตกไว้เลยที่ล้นกวนหมดแล้วที่น่ะ
นี่แหละครับ เอาไปให้ป้าเรากิน
เฮากินบ่ทันได้อิ่มอยู่แหมพ่อไอ้ปอมมาไปหั่นให้ผู้นั้นให้ผู้นี้อย่าของยังกินบ่ทันอิ่มอยู่
เอาไป ป้ากินนั่น
ย่างกับไปหอมหวนเลยเนาะ
เออ
บ่นี่เพิ่นเห็นมันหน่วยใหญ่เพิ่นคือเอาในมันไว้บ่นี่
เออ
แต่ผมบ่เอาเด้ครับพี่น้อง
เพิ่นยังไม่ได้ซื้อพันธุ์
ผมจะเอาอยู่ร้านเลย
เออ
เรียกหน่วยใหญ่ตัวนี้มันว่ายังเหลืออีกหลายเด้ออยู่
เยอะหลายอยู่
มนอยู่ในหญ้าบ่น่ะ
เหลือหลายอยู่แต่ว่าแต่ว่าอันบ่หน่วยใหญ่จั่งซี้เหลือแต่หน่วยขอรอแค่แล
ใหญ่คือกัน ใหญ่
หมูหมูเขียวนี่
อยู่กลางเชิงหัวใหญ่
หมูเขียวมันสิสุก
แม่นบ่
เออแม่นหมูเขียวหมูนั่น
ซ่าก็หมูเหลือง เนี่ย
เอ้าคนละพันธุ์กันติ
อันนี้เหลือง
บ่หมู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 เหลืองสุกหมดหรอ
ก็ ก็หัวเดียวกันดิ
อ๋อ
ถงเดียวกันดิแปลกอยู่ดิ
ก็สิคันมันสิสุกมันก็จั่งสิเหลืองติตอนนั้นหมู่นั้นบ่ทัน
บางคนก็มักมักสีเหลือง
อืมไปพ่อใหญ่เราไปเบิ่งเป็ด
บางคนก็มักสีเขียวแต่ผมมักสีนั่นล่ะ
พาไปเบิ่งอีปีบ
ผมมักแต่สีดำล่ะไปมาไป
สีดำกับสีขาว
<laughs> ซองขาวก็บ่มักแม่นบ่
อยู่นี่ บริเวณของเพิ่นครับพี่น้องคือตัวนี้มันสิมันสิกู้ถอนได้
เออ
เวลารถเข้ามา ดูดห้องน้ำห้องหยังนี่คือหลักหมู่นี้มันสิบ่มั่นคง คือเฮาลื้อขึ้นพับปั๊บ กะว่าเพิ่นแล้วเฮาก็ปักไว้คันเฮาเฮ็ดแคบหลาย เป็ดมันสิบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้องมันสิบ่อุดมสมบูรณ์
พ่อใหญ่เราฝังมาฮอดหั้นก็ได้เป็นบ่ขึ้นมาพี้ดอกเราฝังข้างมาทางมันนี่
ฝังหัวใสก็สิฝังล่ะเพราะว่าเฮาสิประหยัดอันผ้า
นี่นี่ล่ะ
คันเฮาฮ้อนนี่ผ้าเฮาต้องดึงสุด
เออ
เฮามาฮ้อนนี่ผ้าเฮาสิอยู่ซื่อนั้น ผ้าเฮาสิพอพอดี เนี่ยเบิ่งว่าหยังพุ่นน่ะผมได้ได้น้ำใหม่ เอาถ้าพัดเป็ดบ่อยู่น้ำบ่ค่อยบกเลย
อืมมันขาเป๋มันเหยียบ
แปลกอยู่เด้
มันเหยียบดินแกบ
มันปีนเปิม นี่ครับพี่น้องผมกำลังจัดการ
เพิ่นล้อมผ้า
นี่ก็พาลูกเขามาอยู่น้ำอีกแล้วบัดนี้
ล้อมผ้าล้อมไก่พู้นน่ะเสียงเพิ่นฮ้องปี๊บๆอยู่พู้น
ว่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าหมองหันก็มีตัวซอยดิ
เออ
ขออภัยซอยบ่
เอากอไผ่ทางนั้นมันก็เป็นรูอยู่เดะล่ะพ่อใหญ่
ทางนั้นบ่เป็นหยังมันเอาแนวตั้งไว้บ่เดี๋ยวมันก็บ่ขึ้น
เออ
นี่ครับเขาต้องใส่
ทางนั้นป่ากล้วยจ้ะ
ผาแหลงที่เลย ยาวเสือนี่ครับพูดล่ะ
ล้อมไว้ โอ้ยเพิ่นสิบ่อั่น ใส่อั่นต้นม่วงข้อยตายแต่ใดน้อ
เว้ยตัวลุงบ่ตายดอกนี่แต่เป็นฝุ่นมันนี่มันใหญ่แล้ว
ม่วงมันมีต้นเดียวหนึ่งแหมว่าสิเอามาปลูกอีกเลยว่าทันได้ปลูกอยู่
เขาล้อมแบบนี้มันหยังคือ ตกเดือนสี่เดือนห้า มันสิแดดเผาผลาญเด้
เออ
ต้นไม้เขาต้องเก็บไว้อยู่ที่ล่ะ มันสิเป็นห่มให้เป็ดอยู่
อืม
ต้นกล้วยต้นหยังเป็ดก็สิอยู่ อันนี้ไฟนี่เฮ็ดหยังกับพี่น้องติ ที่ปลูกบักแตงไว้กินไว้ตายกินนี่นี่ล่ะ
ปลูกแต่งกิ่งปลูก
ถ้ามีผมว่าสิกันหนดพุ่นนี่ก็กันพุ่นบ่ได้กินนังเด้อซั่นว่า
บ่มันสิต้นกล้วยเราสิตาย
อันนี้มันก็บ่ตายเป็ดกับต้นกล้วยบ่ตาย
มีต้นบักนาวมีต้นกล้วยพี่น้อง
นี่เด้ครับมื้อนึงมาตกหลุมอยู่นี่ได้อุ้มขึ้นแม่ผู้ใดมาขุดหลุมหยังไว้ผู้นี่
<laughs> ขุดหลุมฝัง
โอ้ยตายเหรอ
ขยะ คือรกแท้พ่อใหญ่คือบ่ทำความสะอาดในทาง
โอ้ยก็ทำบ่ทันได้กำลังเฮ็ดอยู่นี่เด้พุ่นน่ะพื้นขนออกอ่ะ
เออ
ครับพี่น้องโอ้ดี
เพิ่นออกเป็ด พ่อใหญ่พาไปเบิ่งอีปิ๊บกันน่ะ
วันนี้อูเฮาก็ไปถานอนมึงเป็ดได้บ่
เอออยู่ในคอกเป็ดเลย
มันใหญ่อยู่เด้อครับบ่ขังบ่ได้มันสิไปทำลายของ พี่น้องบ้านใกล้รักห่างเคียง
ห้องห้องออกเสียงแล้วเด้พี่น้อง
พุ่นเด้บึ้มๆอยู่พุ่นน่ะ
โอ้เพิ่นลงเล่นน้ำ
ปิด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 มาพี่เด้อ
พู้นเพิ่นย้าน เข้าใกล้บ่ได้
แม่นอีหยังเนาะเขียวๆสิว่าได้บ่ซุมื้อมันเคยไปอ่ะ
เออ ซุมื้อเพิ่นเคยอั่นลักไปซะแล้วแล่นนำก็บ่ทัน
บ่มื้อนี้เกี่ยวข้าวแต่เช้าฮู้ว่าสิให้อยู่นี่
เออ
ก็เลยก็เลยบ่ได้ไปไส เอาน้ำให้เพิ่นจักหน่อยก็เพิ่นมักน้ำเพิ่นมุด
อืมคันเปิดน้ำให้เพิ่นก็เล่นอยู่นี่แหล้วพี่น้อง เข้าใกล้บ่ได้ พู้น ไล่มาดูพ่อใหญ่ไล่มาทางนี้
ไปไปไป
ไปพี่น้อง กำลังมา
ไปดูดู ไป
ย่างไปทางมาทางเหมือนแม่ไปทางมาทางให้มันฟ้าทางนี้
ไปไป
ขึ้นพุ่นแล้วขึ้นพุ่นแล้วย่างไปทางมาทาง
อ่า
เออเห็นป่ะพี่น้อง ตัวใหญ่แล้ว ออกมาแก่งๆแน่มาแก่งๆแน่เร็ว ตัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวพอหกสิบตัวบ่บูพอยายปอมพาไปเล่นหมาไล เมื่อหนึ่งหมาไลเพิ่นแล่นมาบ้านเองเลย ไปเล่นน้องน้ำทาง
เฮ็ดของเขาแล้วมันละ <coughs> บัดยามฮ้อนเนาะย่างคนสนามกันอยู่
เดี๋ยวจะได้ก็ซ้ำนั่น
นั่นแหละครับพี่น้องดีโอ้ห่มดีห่มดีบ่ฮ้อนดอกเป็ดมันฮ้อนเป็นครับเด้อครับพี่น้อง
อันนี้กอไผ่ซะอิหยังกิมซุ่ง
กินซุ้ง
ของเพิ่นก็ออกนอหลายของเฮาก็บ่ออกนอซั่นน่ะ
อ๋อมันก็หัวจะเป็นเนาะ
โอ้นั่นขึ้นเดิน
ปีสิมาเบิ่งว่าหยังคันบ่พอบักไงเลยสิปลูกหยังกินแนวบ่แถวนี้พี่น้องบัด
เป็นบ่บุเป็ดน้อยแหบดี
บ่น้อยแล้วบัดนี้ เฮ็ดให้แฮงสีใหญ่แล้วเด้อบาด คันบ่มี ลุงสีบ่มีห้ำมีหยังนี่โอ้ยเลี้ยงบ่ได้เด้อครับหกสิบตัว
เปิดน้ำให้พี่น้องเปิดน้ำให้พุ่น น้ำให้เพิ่น
ไม่กินเข้มบ่ได้
ปะพ่อใหญ่เฮาหม้อเดือดแล้วว่าซั่น
ไป
โอ้
ปาโถ ตุ่มนะ
ถาดหนึ่งเลย
ตุ่มนรก
ตับกับไตบ่ได้ซอยได้อพ่อ
แม่น
ตัดกินให้กินมันเลย
นี่ละเอาก็
โอ้เดือดแล้ว
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหาอยู่หากินไป เอา ต้มเด้อครับ
พ่อใหญ่มันสิมันสิออกจากหม้อ
ต้ม ต้มหมดเลยบ่ออกดอก เต้าเต้นแล้ว
เออ โอ
นั่น้
ได้หม้อหนึ่งเลยพี่น้อง
เอา จักเครื่องมือบ่เด้อบัดจังสิได้ปรุงบัด <laughs> บ่โดนหรอกครับไก่บ่ทันได้แก่ปานใด
ไก่ประตันได้แก่ไก่นมอยู่
ไก่หนุ่มอยู่
ชั่วโมง
หม้อเป็นไดพ่อใหญ่
หัวก็เป็นสีละดำๆนี่ละ
ดำๆคือเก่านี่ล่ะว่าติ
เอา
โอ้บ้าคือน้ำขาวเจ้าดัวงามเด้อ มันเป็นตาสมคักแท้
ถือเพิ่น ถือประคามหน่อยตัวโอ้ยบ่สมคักหรอก
พ่อใหญ่ซิมมันงาสมบ่
ไว้ซิมจังได๋ท่านใส่หยังจักอันจักแนวอยู่ซิมกะจางตัวเนาะ
มีแต่ตอน มีแต่ตอนนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้
เออ
เฮ็ดสุดยอดเลย
เอาไปเฮ็ดตอนหน่อยเด้ โอ้ยฮ้อน
ค้างไว้เทิงอะ
เอาบัดนี้เฮาสิปรุงด้วยกันเด้อครับพี่น้องมัน นี่คือเกียร์ หม้อซ้ำนี่สับพีซ้ำนี่ น้อยเนี่ย น้อย น้อยก็น้อยพูดเนาะนี่ก็ได้ มันกินเขาใส่เกียร์หลายมันก็จะบ่ บ่ใจปัญหาอย่างดอกคือเกียร์มันเป็น แนวที่ปรุงอาหาร ครับเกียร์นี่ ปิดไว้จักหน่อยกันเด้อครับเพราะว่าบ่ปิดมันเคยขวมอยู่อยู่เรื่อย มาเบิ่งตามสถานการณ์รูปร่างของหม้อของแนวอยู่แนวกิน เครื่องปรุงเราจังสิถึง นี่ สองเด้อครับพี่น้องแต่ผู้ใดสองบ่พอก็สามก็ได้
<laughs>
อ่ะอันนี้จักน้อยครับพี่น้อง พอได้เป็นออเดอร์เป็นจักน้อย้
อู
ไม่โอ้ยหยัง
แซ่บจักหน่อยพ่อใหญ่นี่เค็มเค็มแน่น้ำตาลเราบ่เคยกิน มันบ่เคยดอกพี่น้องเราบ่ทันได้กินเลย
รสประทิบตัวนี้ แต่ว่ากระแสน้ำกินนี่กันผู้ใดมือแข็งแน่นี่อยากอยากเค็มนี่ครับเพราะว่าทิพรสนี่สิส่วนมากสิเขาเจ้าสิเฮ็ดกินเป็นแจ่วเป็นกินกับข้าวเจ้าข้าวหุงไป
บ่ค่อยกิน เราบ่ค่อยกิน อืม
บ่สำหรับกับปรุงอาหารปานใด
โอ้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หยับมานั่งทางนี้แหน่เจ้าหน้าดำบ่
ไก่มันเข้ากันละ อันนี้ดอก
เออ
ควรใส่ก็ดอกก็เดียวจักสีดำสีขาวไปเลยดอก
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ นั่นล่ะ
อ่ะซีมเด้อครับบาดนี่ จางเข้มว่ากัน ใส่น้ำประมาณท่วมหม้อตัวนี้
โอ้ ขนาดซิมทัพพีหนึ่งเลย ซิมน้ำจนว่าอิ่ม
ก็พอดีเยอะแต่ว่า
<laughs> เป็นไงพ่อใหญ่ อะ เอานี่ใส่เลยบัด
รวมก็ได้กัน มา ปรุงได้เด้อครับอันนี้นัว นี่
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้า ปั่นกับต้มไก่ใหญ่จ้ะ
ให้เจ้าปลูกเด้อคุมไผคุมมันเด้อเจี๊ยไผเจี๊ยมันป่ะ
โอ้มันนี่เป็นบักทั่วแล้วพ่อ
แล้วล่ะจ้าพี่น้อง โอ้ ต้มไก่ซิมมันกันนะพอสุก
นะ
เป็นไง อืม แซ่บคัก
โอ้
อันนี้แก้วจ้ะพี่น้อง
บ่มีอายนี่คือฮ้อน
<laughs>
มาเด้อครับพี่น้อง แน่นญาติมาเด้อเพื่อนเอ้ยเป็นไงขึ้นมาบ้านมาตองไหมเนาะวันนี้คือใครคือจังล้มหนาวสิจีขึ้นนี่ล่ะ
ล้มไว้แล้วล้มไว้แล้วมาวาวมาแล้วแล้ว
เออ มาบ้านมาตองกับแวะมาหาเฮาเด้อแตงกำลังสุกบักคักเลยนี่ ระเบิดเลยบ่มันแหงนี่บ่นี่ระเบิดเลยเป็นแตงมันเป็นจังไดดิ ฮะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาปูหาปลาหยังดอก เพื่อนพี่น้องเฮากินข้าวกินน้ำกันทุกผู้ทุกคนเพราะว่า ต้องรักษาปีไว้ที่กับบัดนี้ใหญ่แล้วเรียนก็บ่ทันในท้องเขียวหักแล้วเรียนนะมันเปียงเปียเปียงเปียไปบ่นึงพึ่งพืชที่เพิ่นเนี่ย
โอ้ย เพิ่นไปเพิ่นบ่แม่นแล่นธรรมดาเนาะเทิง
อืมได้บ่ทันแล้ว
อ๋อ
ปีกคือไปพร้อมเนาะมันก็ไปบ่ทันหรอก
คันมันปีกยาวกว่านี้ยังไปเร็วกว่านี้
มันเลี้ยงเป็ด
ไปบ่ทัน
<coughs> แต่มันเลี้ยงเป็ดเทพนี่ขึ้นแล้ว
บ่เอาบ่
ขึ้นสวรรค์หมดแล้วเบิ่งเอาโลด
เออ เคยซื้อมาแล้วเด้พ่อสุก
โอ้ยบินหนีบินหนี
ซื้อมา
<coughs> มันบินหนี
เบิดจักร้อยวะเอามาฮอดเรือนปล่อยลง
ร้อยเจ็ดสิบ
อืม
บินหนีเบิดเลย
เนี่ยมันสิเสื่องนั่นนี่แหละมันมันมีตัวเสือกำลังเดียวมันบินหนี
ไปจำเป็ดเจ้าของอายุเป็ดข่อยมานี่โอ้ยบ่มีเป็ดบ่ได้มันจะเป็ดข่อยเดี๋ยวเพิ่นข่อยเลยบ่กล่าวน้ำเพิ่นเสียเลย
เฮาบ่ได้ตัดปีกไว้เนาะเฮาบ่มีสัญลักษณ์ไว้เฮาสิไปเถียงเอานำเพิ่นก็บ่ได้
แม่ ว่า เอ้า บ่เป็นหยังดอกแล้วก็แล้วไปซั่นดอกว่าผมก็เลยสาบตะพุ่นเลยเลี้ยงเป็ดเทพผมสิบ่เลี้ยงอีกจักเทื่อเลยแม่นอีหลี
แล้วเจ็บมันเลี้ยงขายโตนะพ่อ
แม่นมันบิน
ผู้สาวเด้สาวหน่อยเด้อหมดแห้งมาได้ฮะแม่มุยเบิ่งแล้วสิ
เออ
แล้วเบิ่งขี้หนีนี่แล้วสิหายไปอืมพ่อตับคุณนะ
มาเด้อมณฑลเด้อมณฑลมณฑล
ตับครับ ฮะ ตับกับไตฟังคุณนะพ่อ
อืม
อืมตับกับไต
เอาหน่อยหรือว่าสุกูสุคนละ
เพราะมันมัน
ไปเตะเด้อเตะเด้อไปน้อยเตะเนาะ
ว่ามาเรียนมาเรียนว่า
ก็น่าว้าวดิบาด
ลมอวยแล้ว <laughs> แรงก็ลอยตกคือเก่าล่ะมันขึ้นก็ตก
ตับบ่ไว้ตามมีท้องซะ
อืมอีกได้บ่ล่ะพ่อเอามีดบ่
เอาเขากินไตวิมันจังหยาบจังมึน
อืมพ่อเราเลือดข่อยเว้าที่ไทยกินมาเป็น
ว้าย
มันกินมาเป็นมันบ่มีแขวยำ
ปาด
บ่มีแขวยำมาติ
มันมีค่าคอ
มันตัวตัวเด็ดไหม
แม่น
เป็นไดเปื่อยพอดีบ่
นี่ครับพี่น้อง
เฮ้ยแม่น
พอดีเลยติ
อืมเปี้ยแม่นดีจ้ะ
ต้มไปต้มเป็ดนี่ถ้าบ่ได้บ่ซอยไตบ่ซอยไตบ่ซอยตับนี่เนี่ยพวกนั้นต้มเป็ดต้มไก่แซ่บที่สุด
บ่ซอยดอกพ่อ
อืม
ซอยมัน
อืม
มันสิว่าหาตับหาไตบ่พออีก
นะ
เดี๋ยวว่าโอ้ยผู้ป่วยกินเบิด
บ่กลัวกินเบิดละติว่าอีกต้องเอาออกมาซอยเอา
กินข้าวนำกัน
ข้าวเฮากินหมดไปวะ
เป็นหยัง
ข้าวสารนะ
บ่
เป็ดก็กินดีแต่มันนี่เก็บก็บ่เหลือเอาเด้บาด
ห้ามบ่ได้อีกแล้วติ
เออ
โอ้ย
กินเสียบจากนี้ ก่อนจะหมดเร็วมันยังผมบ่ให้ไก่กินนั่นข้าวเปียกคือกันบาดเนี่ยมันก็ไปกินน้ำกันบาด
ป๊าด
มันก็เลี้ยงง่ายว่ะ
ขอเด้อ คือแซ่บแต่ข้อยสุก
สุดยอดใส่ปากกำ
แซ่บเนาะ อืม
เอาใส่ปากกำจีมันหนามันขาวตรง
ต้มหวาน
<coughs>
หวานอิหยังน้อ
ต้มก็ต้มพอดีแล้ว
ขี่รถกันไกลทางมาก็เจ้าเลย นั่นน่ะมีปลาไหลบนก็เบิกจอดนะเห็นหัวหันยน อยู่หน้ารถ
เออ
เจ้าไปหยังวะ ไปเป็ดเนาะเจ้ากินบ่จึงอ้วนดีที่สุดวะ
แต่เป็ดข้อยกินก็ใหญ่ไวว่าติ
อืม
ก็เข้าไม่มาส่ง
เจ้าเลี้ยงจักตัวป่ะนะ ผมมีแต่เป็ดไข่ดิ
เขาเจ้าก็ตัดผมยาว
หกสิบตัวตัวเนาะป้าเจ้าก็เลี้ยงได้ป่ะเนาะ
เขาตัดจำเหงา เขาตัดจำเหงาเลยดิ
ดีดีเดะล่ะขายขายแล้วเพิ่นเอาหนีให้พร้อมเนาะ
เอาโซฟาดอะ
อืม
จะได้เป็นเป็ดปลอมๆเด้อครับพี่น้อง
ถ้าน้ำมันละ
ถ้ากันมันใครเป็นเป็ดแม่ท้องเด้อบัด
ดีไปไง
แล้วไป
เอาว่าเอา
เก็บเอาอีก
เปียเดี๋ยวเปียที่แล้วตับหนึ่งไก่มีสองตับดิก็ตับ ไก่มีสองตับดิ
ไก่มีสอง
ขันเขาต้มมีสองตับ
อืม พอเด้อ
ลุงก็บ่ได้เกี่ยวเขาแล้วก็เลยว่าปีนี้ว่าออกไปไปจักหามัดนี่เด้อซั่นว่า หาก้อน
อืม
ไฟเป็ดนอนนี่ซื่อ
ต้มไว้
บ่แม่นให้งัวกินดิ
เอามาซาไว้
มาห้องไข่มัน
สะไว้ในคอก
สิเฮ็ด อั่น คันมันใหญ่แล้วสิเฮ็ดคอกใหม่อยู่สิเฮ็ดออกไปหม้องกลางเดิ่น
ต้องขยายความจังว่าอ้างกัน
อืม เอาไว้หั้นบ่ได้ อื้อ คันมันใหญ่มามันแน่นกัน
อ่านมือดีว่า
โอ๊ะโอ๊ะ
บ่ตั้งสิว่าเฮาต้องเป็นสังกะสีเรามือใดมือหนึ่งเด้
นี่ล่ะเอาเถียงนานี่ล่ะ
โอ้น้ำมันเน่า
ตาย ไปหยังพากันมายากกับกล้องท่านนี่ ล่างแหม มาย้ายกล้องหนีบัดนี้แหม พ่อใหญ่อย่าถิ่ม เอาไว้ในจาน
มันจะไม่ย่างกับไก่
มันยากอืม มันยากไกลมันมาย้ายฮอดขากล้องบัด
<coughs> ก็สิกินน้ำกันล่ะอันใดก็ได้
อืม คันถิ่มถิ่มไปไกลไกล อย่าถิ่มลงนี่
บ่จริงเด้อได้ป้าลูกคืออยู่ดีแต่ว่าเฮ้ยเพิ่นไปตื่นป่าแหล่กันจังไดวะ
ท่านถึงเวลาเพิ่น
ที่
นะ
ปกติเราถึงอะดิ
มันกินอิ่ม
ว่าผมให้เขาจะเศร้าที่ผมยันหนีบ่ผมเฮ็ดยัน ยันเฮ็ดบ่แล้ว บ่มันให้เขาให้หำ
เขาเจ้าเลี้ยงเลี้ยงไก่ไข่เขาจะเปิดเพลงมันฟังดีกว่า เขาจะเอาวิทยุไปตั้งในคอกเลย
อันนี้มาคักนี่
เปิดไป
เปิดไฟกับเพียงให้ฟังเนี่ยโอ้ยว่าแต่ปิดห้อง บ่ได้บ่ได้
เอาวิทยุไปเปิดไว้
อัน หมู่ลูกอ้วนๆขี่รถไปกับแม่ เลี้ยงเป็ดไข่บ่จ้าพะนะแม่นแต่บ่ทันไข่เด้อนั่นดอก <laughs>
<laughs>
งั้นก็ป้อนไปซะพี่
อืม
ว่ามันสิถามซื้อ
บัดนี้เพิ่นไปเพิ่นไปขุดสาเฮ็ดติค่ะ
ว่าสิถามซื้อผักแตงจริงเหรอนี่
คันเฮาบ่นำแนวนี่เขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นดอกปานใดก็ได้
เขาเลยปลูกอยู่หันเขาก็จะไปเลี้ยงอยู่หันกับสวนเขาเนี่ย
อืมแม่นโอ้ของเราดีกว่าของไอ้เอ
เนี่ย
เขาเจ้าที่กว้างกว่าเรา
แม่น
เพื่อปลูกไปหอดวัดเนาะ
มันก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดดอกคือของเขาเจ้า
ไปคอก ไปคอกไปเลิกๆมันก็ได้เนาะมันบ่
แม่น
<laughs> เออ
บัดนี้เพิ่นเพิ่นอยู่ผู้เดียวแหมบ่มีบ้านข้างเคียงคือเราบ่มีคนเหม็นกลิ่นขี้เด้
แม่น บ่เหลียวแต่แข็งได้ก็ได้จ้ะ
เพิ่นเอาเพิ่นล้อมเพิ่นปล่อยไว้ในหั้นก็ได้เนาะที่มันกว้างเนาะ
แม่นรักษาแตาหมาซั่นล่ะ
เพิ่นบ่ได้อยู่ผู้เดียวหรอก คันไปแอมีอันเดี๋ยวจะขึ้นมาผู้อื่นก็บ่อยู่นำมันเก่า
เรื่องข้าง
แต่นี่เฮาก็อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ
เรื่องข้างกันก็มีแต่หมู่พ่อใหญ่ลบนั่นแหละมาดู
<laughs> แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันมันมันเฮ็ดแบบนี้บ่ได้
เพิ่นเอาผ้าแหลล้อมเบิดที่เพิ่นล้อมไปนำเชียงหัวแล้วเพิ่นปล่อยเลยเดินกว้างๆ
แม่
แม่นงามหลาย
เออเพิ่นบ่ได้นั่นเลยบัดนี้มันก็สิไปหากิน โอ๊ยยามฝนตกบัดนี้สิกระเดียนขึ้นเนาะพ่อใหญ่บัดเนาะ
ไปจ้ะ
อย่าปากอย่าปากเพิ่นบ่ทันได้จักอย่าปาก
พุทธาไปจักหน่วยบ่
อืม เอาไปกลางแม่น
ลงเล่นน้ำสาลงกับปล่อยไปเนาะ
บ่บ่ได้มาไหลคือเราซ้ำ
เขาเจ้าว่าเป็ดไล่ทุ่งแบบใด น้ำก็บ่มีไข่แบบใดเพิ่นว่า <laughs> ไอ้แล้วเรามาจอบเบิ่งดูแล้วเราสังเกตเบิ่งดูแล้ว
โอ้สาจักหน่วยเฮ็ดโน่นในคอกไว้เล่น
<laughs>
แม่น
น้ำก็ขึ้นคอก
อืมเฮ็ดเถียงนาไว้กลาง
แม่นปล่อยอยู่หั่นเนาะ บางทีหลายเป็นตาเฮ็ดอยู่หรอมะ
จั่งว่าที่เพิ่นหลายน่ะมันยาวเข้าไปทางในแหม
อืม
เพิ่นมาเฮ็ดเรือนไว้ มอๆซะแล้ว
เนาะ
ของเราที่มันน้อย
ขุดหนองน้ำยาวๆจักหน่อย
ถึงเราอั่น เราเฮ็ดเรือนไว้กลางสวน
ที่หลายก็บ่ใช่ปัญหา แต่มีปัญหาหลายที่สุดคือ เงีย
เนี่ยก็ เฮ็ดนาไว้ทงใหญ่ๆล่ะพ่อ
นี่ละ
<laughs> นะ
ตัวที่มันกินนี่ ที่สำคัญหลายที่สุด
ซุมื้อเขาเน้นทางหัวอาหารหมด
หัวหันมันก็ลุกขึ้นดิหัวเล่นหลายอ่ะ
ซื้อมาทีละเก้าสอบสิบสอบนะ
โอ้
บ่ทันพอสิเบิดซ้ำ
แม่น
เราบ่ต้องเลี้ยงหลาย
โอ้ยรังเลย มันบ่เฮ็ดขายเนาะ
อืม
ซื้อห้ำห้ำอีหยังมันก็กินหมดนั่นแหละ
อั่น ไข่ ไข่มันน่ะ
แต่ผมบ่กล้าเด้อ
ไข่มันคาว แต่พอสุกเรากิน เรากินไข่เป็ดไร้ทุ่งเรารู้จักทันที
แม่น
มัน มันสิบ่หอม มันคาว มันกุ
<coughs> บ่คือเป็ดนำบ้านเนาะ
เออ
ส่วนมากที่เขาซื้อไข่เป็ดนำตลาดมันจะเป็ดไร่ทุ่ง
อืม
บ่มีดอกเป็ดบ้านเลี้ยงธรรมชาติเขาไปซื้อมาเป็นรถเป็นรถเขามาลงเขาไปเอาฟาร์มเลยเนาะเห็นปะเขาว่าไงว่าฟาร์มเลยมันเป็นฟาร์มเหรอ
แม่น แม่น มันเป็ดจังไปเลี้ยงสิมันก็บ่ได้หลายเด้อ
แถวเลี้ยงเสีย
สองสามมื้อ
แถวเลี้ยงเสีย
สองสามมื้อนี่ได้สี่ห้าแผงเด้อ
แต่เขาเลี้ยงเสียมันไข่มันดีแซ่บเลย
อืม
มันมัน ไข่เป็ดมันเลย
แต่ว่าถ้าใครตัวหังมันคักบาดนี่
ล้นก้นแล้วขายแม่มันเดี๋ยวมันนี้
<laughs> โอ้ก็เฮ็ดไปซะละ
โอ้ กากเขาไล่
เจ๊ดีป่ะพ่อ
พอดีเลย บ่ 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 บ่ยุ่ยเนาะ
เนี่ยนี่แหละเขาเอิ้นว่าพอดี
นั่น มันเป็น ไก่นุ่มเนาะ
อืม
ก็บ่ได้ว่ากันดอกกัน ยามเจียเป็ดจังซี่ก็ เป็ดบ่เป็นตาได้กินก็ไล่เป็ดเข้าคอกไว้กินทั้งเป็ด ทั้งทั้งนอกก็ให้ไก่กินนะ
อืม
คือบักกินเพิ่มนี่มันเตะบ่ได้บ่เป็นนี่ <laughs> เดี๋ยวมันกินซะมัน ข้างนอกก็ เอาก็เฮ็ดไว้เป็นกองเป็นกองเป็นกองเห็นบ่นั่นอิ่มหมดนั่น เจ้าตัว
ก็อิ่มแล้ว อันนี้เลี้ยงเป็ดพร้อม เหยียบเป็ดแล้วหอดไก่พุ่นดิ
งั้นกินน้ำกัน
แม่น
กินน้ำไม่พอกินน้ำแหน่แน่นต่ำกันหั่นละอ่า ไปกินตัวเรื่อง
คือเลี้ยงหมูล่ะ หมูกับไก่ก็กินนำกัน
อืม
ปวดขาเยอะแปลงทางมากินแตะปีก อ๋อแล้วก็ให้มัน อืมอืม มันมันคือมันเถอะมันบ่มันแตะปลาเด้อน่ะ
มัน
มันหอดไก่ สีเหลืองงามไข่
ไก่ก็เป็นสังเดียน ตะกี้ย่านกะก็เป็นเข้าในคอกตีออกก็บ่ออกโอ้ มือหนึ่งจับเจอสี่หาตัวจับขา
แกงเห็ดเต่า
จุ่มออกมา
อืม
สดจะคำแน่
แซ่บแซ่บ
สดน้ำบ่พ่อ
พี่น้อง
สดน้ำแซ่บๆน้ำเยอะหลายอยู่สดคำยังไง
ขนาดเราบ่ได้ใส่อั่นสมุนไพรข้างหัวคือแต่กี้เนาะ
เมื่อ แม่น
แต่กี้คือหลายแท้ซุมื้อนี้คือบ่มีอะ
บ่มีดิ
ปลูกยากเนาะ <coughs>
คันนั้นแม่นฝนคือมันสิหังบ่เหลือ
แม่น มันมักน้ำเพิ่มโคนเงา
อืม
แล้วก็ตาย
เอาครับพี่น้อง อืมเพื่อธุรกิจผมก็ทันแล้วอยู่ ก็ ประมาณสักสามมื้อจังสิแล้วดอกที่ก็สิถาวรแน่นอน
สามเดือน สาม
<coughs> สามมื้อสามมื้อบ่แม่นสามเดือน ครับมัน
อ๋อแมงกำแพงถาวรหรือแมงบ่
บ่ได้ดอก
<laughs>
เพราะว่าแนวสิเขาบ่เป็นถาวรหรอก บ่เที่ยพี่ท่านน้องไปมาจังซี่มันก็ เปิดปิดได้
มันสิมืดเนาะบ่เนาะ
<coughs> แม่น
มันสิเป็นคือเรือนจำเนาะเฮาถาวรเนาะ
<laughs> เข้าในคุก
อืม
ครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็สิ ลาจากพี่จากน้องสิเกินเด้อครับ เอาเพียงใดตรงใดก็ขอโทษขออภัยเด้อบ่เที่ยเฮาเว้าบ่ดีบ่งามกับพี่กับน้อง ขอให้เพิ่นขอโทษขออภัยผมขอโทษหลายๆเด้อครับขอให้พี่น้องเฮา ทุกผู้ทุกคนการไปกันมาก็ ขอตลอดไปเลยว่าผมมีความสุขกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอ ให้พระ รัตนศิลป์ทุกผู้ทุกคนก็ ปกป้องพี่น้องเฮาการไปกันมาเด้อครับสำหรับวันนี้ผมสิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ